เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้าบ้านสวยนะชมเลือกซื้อเลือกอยู่ครับ บรรยากาศดีต้นไม้ครับโปร่งโล่งสบายไม่แออัดนะครับ อยู่แบบเป็นส่วนตัวเงียบสงบบนพื้นที่ หนึ่งร้อย ตารางวา บ้านสร้างใหม่นะครับ พร้อมอยู่ล้อมรั้วให้เรียบร้อย จัดสวนให้พร้อมครับ เข้ามาจากถนนคอนกรีตแค่ สองร้อย เมตรเท่านั้นเอง ไม่กันดารนะครับ และก็มาจากถนนใหญ่ เส้นหลักแค่ หกร้อย เมตรเท่านั้นนะครับ ไม่ไกลเลย ใกล้อบต สี่จุดสอง กิโล ใกล้โรงพยาบาลแค่ หก กิโลครับ ใกล้แหล่งท่องเที่ยวตลาดร้อยปี แปด กิโล การเดินทางจากเซ็นทรัลเวสเกตแค่ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ เหมาะกับการอยู่อาศัยพักผ่อนหย่อนใจไม่ไกลกรุงเทพด้วย แต่บรรยากาศดีครับ มองไปรอบบ้านในโปร่งโล่งสบาย ภายในตัวบ้านก็สวย ใช้วัสดุอย่างดี พร้อมอยู่นะครับ เคาน์เตอร์ครัวซิงค์ล้างจานเขามีให้ครบ พื้นที่ หนึ่งร้อย ตารางวาครับ ขายเพียง หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่น บาท บ้านใหม่นะครับ บ้านใหม่ แปลงนี้อยู่อำเภอสามชุก จังหวัดสุพรรณบุรี ท่านใดสนใจไปดูสถานที่จริงประกอบการตัดสินใจก่อนครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง สามารถนัดหมายกับเจ้าของได้โดยตรง ตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลย ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ติดต่อโดยตรงได้เลย ทางเราก็เพียงมาชี้เป้าเลือกซื้อกันเท่านั้น ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับ มีเพื่อนบ้านอยู่อาศัยหลายหลังนะครับ ไม่เปลี่ยวแต่ก็ไม่แออัด สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ